สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าเสด็จสวรรคต ถึงการผลัดแผ่นดิน มุขมนตรีกวีราชนักปราชญ์ราชบัณฑิต โหราราชครู สโมสรพร้อมประชุม เชิญพระยอดฟ้ายุวกษัตริย์พระชนได้สิบเอ็ดพรรษา เสด็จผ่านพิภพวรยราชประเวณี สืบศรีสุริยวงศ์ต่อไป และ นางพระยาไม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ช่วยทำนุบำรุงประคองราชการงานแผ่นดิน บังออนอัคเรศ ผู้พิสมัยพระนาม พระสุริโยไทย
ประการหนึ่ง อันท้าวศรีสุดาจันทร์
โศกวันศุกร์ขึ้นหกค่ำเดือนห้า เพลารุ่งแล้ว สามนาฬิกาเก้าบาท แรกสถาปนากรุงพระนครศรีอยุธยา มหานครแห่งแผ่นดิน ชีพ่อพราหมณ์ได้มหาสุภวานฤกษ์ราชดฤถีตั้งพิธี บักเขตราชวัตรฉัตรธง พระโหราลั่นคองชัย ประโคมอุ วัดมหาธาตุ
โอ้สวยมากเลยพี่ก้า เออ ซ้ายขวาซ้าย โอ้โห โอ้
ฝ่ายขุนพิเรนทรเทพ อัญเชิญพระเทียนราชาให้ปริวัติลาผนวด จากวัดราชประดิษฐาน เสด็จลงเรือพระที่นั่งชัยพระสุพรรณหงส์ แห่แหนเป็นขนาดแน่นโดยชน สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชพระเจ้าช้างเผือก ผู้มีพระกฤษฎาภินิหารและบุญญาธิการมาก แห่งบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า ช้างเผือกมาสู่คู่บารมีถึงเจ็ดเชือก เป็นที่สรรเสริญพระเกียรติพระยศ กิตติศัพท์เลื่องลือในแคว้นใกล้ไกล จึงได้รับขนานพระนามว่า พระเจ้าช้างเผือก พระสุริโยไทยทรงปลอมพระองค์เป็นชายอย่างพระมหาอุปราช สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า เสด็จทรงช้างต้นพลายแก้วจักรรัตน์ สูงหกศอกคืบห้านิ้วเป็นพระคชาธาร ประดับคชาลังการอาภรณ์เครื่องมันมีกลางช้าง แลควาน ก็ขับพระคชาธารเข้าชนช้าง กองหน้าพระเจ้าหงสาวดี พระคชาธารที่ทรง หานกำลังช้างพระเจ้าแปรมิได้ เสียทีให้หลังแก่ข้าศึก พระเจ้าแปรได้ท้ายข้าศึก ดังนั้น ก็ขับพระคชาธารตามไล่ช้างพระมหาจักรพรรดิ พระสุริโยไทย ทอดพระเนตรเห็นพระราชสวามี เสียทีมิพ้นมือข้าศึก ทรงพระกตัญญูภาพ ขับพระคชาธาร พลายทรงสุริยกษัตริย์ สะอึกออกรับสู้ดัสกร พระคชาธารพระเจ้าแปรได้ล่างแบกถนัด พระคชาธารพระสุริโยไทยแหงนหงายเสียที พระเจ้าแปรจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงา คล้องพระอังสาพระสุริโยไทย ขาดกระทั่งถึงราวพระถันประเทศ พระสุริโยไทยสิ้นขาดคอช้าง
แพ้เลย ตายแล้ว
สมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าพระชนได้สามสิบห้าพรรษา ขึ้นเสวยราชสมบัติในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แต่สงครามไม่ได้มีเพียงครั้งเดียว สงครามครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง สงครามทรงช้างศึก มหายุทธบนหลังช้าง ที่ได้จารึกมหาสงครามศึกพญาคชสาร
ร้อยสามสิบห้า เพลาแห่งการศึก พระมหาอุปราชา เสด็จกรีธาทัพหลวงมาโดยไพร่พลสามสิบหมื่นณหนองสาหร่าย มากวิถีบังเกิด วายุเวรัมพวาดพัดหวนหอบธุลีฟุ้งผันเป็นกงจักร กระทบมหาเสวตฉัตรซึ่งกั้นมาหลังพระคชาธานนั้นหักสะบั้น
โอ้ย ฝาล้อ น้องนอนน้อย น้องนอนน้อย เดี๋ยวไปหลับในรถ
สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนามเจ้าพระยาชัยยานุภาพ
มาแล้วเจ้าพญาชัยยานุภาพ
และสมเด็จพระเอกาทศรสทรงช้างนามเจ้าพระยาปราบไตรจักร
เห็นเปล่า มาแล้วนี่ก้านกล้วย เจ้าพญาชัยยานุภาพ
ด้วยบุญญาภินิหารเกิดสุภนิมิตก้อนเมฆบนอากาศบันดาลเป็นรูปเศวตฉัตรกางกั้นทางทิศใต้
นี่พี่ก้า เดิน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 เห็นเปล่า
เวียนเป็นทักษิณาวัตรทางทิศเหนืออยู่ตรงพระคชาธานพระนเรศวร และมีพระบรมธาตุโตเท่าผลมะงั่ว ก็ทำปาฏิหาริย์เสด็จผ่านมากองทัพพระนเรศวร
เฮ้ย ตกน้ำเลย <laughs> มาว่าตกน้ำแล้ว
ครั้นช้างพระที่นั่งตกมัน
เฮ้ย
วิ่งฝ่าเข้าไปท่ามกลางทหารข้าศึก เมื่อฝุ่นจาง ช้างพระที่นั่งบุกตะลุยมาอยู่ตรงหน้าขุนทัพจากหงสา พระนเรศวร หาได้หวั่นเกรงพระมหาอุปราชา จึงตรัสร้องเรียกด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า
พระเจ้าพี่ จะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้เรา เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศ ไว้ในแผ่นดินเถิด ต่อไปภายหน้า ไม่มีพระเจ้าแผ่นดิน ที่จะได้ยุทธหัตถีแล้ว
ช้างทรงองค์พระนเรศวรเริ่มหมดกำลัง และถอยออกตลอดเวลา องค์พระนเรศวรจึงตรัสกับช้างทรงว่า
แย่แล้ว
พ่อพลายเอ๋ย
การกล้วย
ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่า ท่าน ละทิ้งตัวท่านเอง
เฮ้ย
และชาติบ้านเมือง ขอให้คิดดูเถิดว่าขณะนี้ ชะตาของเราขึ้นอยู่กับท่าน ซึ่งจะสามารถต่อสู้จนเราชนะศึกได้ ขอให้ท่าน ดูราษฎรผู้ยากไร้ของเราว่า เขาจะต้องสูญเสีย และพลัดพรากอย่างไร หากเราทั้งสอง หนีจากสมรภูมิศึก แต่ถ้าเราทั้งสองยืนหยัดอยู่ไซ ด้วยความกล้าหาญ ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา เกียรติยศเราทั้งสองและความเป็นไทย จะปรากฏสืบไป
ลุยแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หมวกร่วงเลย โอ้ฟันฟันกันไฟแลบเลย
ทั้งสองทัพประจันบาน
เฮ้ยเห็นเปล่าต้นกล้าเห็นเปล่าไฟแลบเลยอ่ะ
สมเด็จพระนเรศวรได้ที จ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่าย ต้องพระอังสาเบื้องขวาพระมหาอุปราชา ขาดสะพายแล่น
ชนะเหรอ
ซบลงกับคอช้าง สิ้นชีพสังเวยชีวา
ต้นกล้าชนะแล้วเหรอ
สู่ฟ้าสวงสวรรคาลัย
กรุงเทพพระมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยา
โอ้ ฝรั่งโผล่มาไหมอะ
รัชกาลที่ยี่สิบเจ็ด และเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สี่และพระองค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททอง
อ๋อพันอะไรพันอะไรเปล่าพันอะไรใช่ อ๋อฝรั่งเต็มเลยไหมเนี่ยโอ้โห
ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กรุงศรีอยุธยาประดุจสวงสวรรค์ บ้านดีเมืองดี ผาสุกร่มเย็น สุขสมบูรณ์พูนสวัสดิ์พิพัฒน์ผล
เฮ้ยมีม้ามา
มั่งคั่ง
นี่ต้นกล้าม้ามานั่น
รุ่งเรืองเป็นที่ยอมรับ เขตพุทธาวาสราชมณเฑียร
ม้าม้าจริงดิ
ไพร่ฟ้านั้นเสมือนอยู่ในช่วงของสันติสุข
มาแล้วนี่
ศิลปะวัฒนธรรม
ฟอนคอนฟอนคอนมานี่ฟอนคอน
งดงามแห่งวิถีอันประณีต
อ่า
ขับขานถึงวรรณกรรม
ฮะ
พัฒนาศิลปะและการละเล่นมากมาย
ม้าดิ
ความรุ่งเรืองอารยธรรมประเพณีที่งดงาม
โอ้ ม้าสวยมากเลยพี่ก้า
ดวงไฟเหนือนครแห่งนาวา ถูกชักโคมขึ้นทั้งของหลวงและราช สว่างไสวบทมนต์บุญบานสืบทอดยาวนานณทุ่งพระเมรุกลางพระนคร และนอกพระนคร ดังวัดพุทธไทยสวรรค์ พระราชพิธีจองเปรียงลดชุดลอยโคมลงน้ำ พระราชพิธีเดือนสิบสองเป็นประชาชาติหลายชาติพันธุ์ พ่อค้าวานิชวิเทศไมตรี ล้วนมุ่งหน้ามาค้าขายกับชาวกรุงศรีอยุธยามากมาย ริ้วกระบวนแห่พระราชสารกษัตริย์ต่างภาษา ดำเนินเลียบพระนครสู่พระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเจริญมิตรภาพเพียงพรหมมาร ทิศทศจรดทุกสถานนานาวิเทศ อยุธยา ถือเป็นศูนย์การค้าเมืองท่า ยุคการค้าเอเชียครองโลกสรุป เมื่อถึงต้องวิชัยเยนของชาติสยาม สยามจึงชักธงชาติฮอลันดาขึ้นรับเรือฝรั่งเศส เนื่องจากในเวลานั้นยังไม่มีธงชาติของตนเอง ทำให้เรือฝรั่งเศสไม่ยอม เจ็ดเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ปีกุลนพศก
เฮ้ย
วันอังคารขึ้นเก้าค่ำ
มีม้ามา
เดือนห้าปีกุล วันเสาร์วันเนาสงกรานต์ เวลาบ่ายสี่โมง
พม่ามา
พม่ายิงปืนป้อมสูงวัดท่าการอง และวัดพระนางปลื้มระดมเข้ามาสู่พระนคร แม้กำแพงรอบขอบคูนั้นจะสูงลึกเพียงใด เหล่าพม่ารามันก็ข้ามเข้ามาเอาเวียงวังได้ พม่าจุดเพลิงเผาฟืนเชื้อใต้รากกำแพงตรงหัวรอ
เฮ้ยไฟไหม้
ริมป้อมมหาชัย แพงสูงทรุดลง เวลาค่ำแปดนาฬิกา เพลิงสัญญาณจุดขึ้น
โอ้ยโอ้
ค่ายพล พม่าข้ามบันไดเข้าพระนครพร้อมกันทุกด้าน
ไฟไหม้หมดเลย
ทั้งระดมปืนยิงเข้ากรุงไม่ขาดสาย้
โอ
เหล่ามัจจุราชเข้าสู่พระนคร จุดเพลิงขึ้นทุกตำบลแห่ง แสงเพลิงเผาดังกลางวัน
ไหม้หมดเลยลูก
เผาโรงร้านบ้านเรือนถึงโบสถ์วิหารลานเจดีย์ และปราสาทราชมณเฑียร
อ่า
เพลิงประลัยกัลป์ เผากรุงศรีอยุธยาถึงเวลาเก้าวันเก้าคืน มรดกแผ่นดินสิ้นสุด
หนีเร็ว หนีเร็ว
ดาวเรือง กรุงศรีอยุธยาทุกค่ายทุกหัวเมืองนั้นแตกพ่ายพม่าแล้ว เราต้องออกจากพระนครแล้วดาวเรือง
พี่ไกร เราจะไปที่ใดเล่า
พี่จะตีฝ่าวงล้อมออกไปรวมพญาตาก ในภายภาคหน้า เราจะหวนกลับมากอบกู้กรุงศรี
พี่ไกรขา เราจะไปอย่างไงเล่า ทหารพม่าเต็มพระนครไปหมด
ดาวเรือง เจ้าอย่าพูดอย่างนี้อีก เจ้าเป็นเมียทหาร เจ้าต้องกล้าหาญ ต้องรู้หน้าที่ของทหาร
ค่ะ พี่ไกร
มาหากัน หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ
ชีพลีมีเพื่อแผ่น
สามต้น ที่มีสุกี้พระนายกองเป็นใหญ่
มาแล้ว
คุมกำลังพม่า
โอ้โห
กว่า สามพัน นาย
มาแล้วตะ
ด้วยพม่าใจอำมหิต
ขณะทหารพระเจ้าตากขี่ม้า
มันรื้ออิฐ ถมจนรากเมือง จากเจดีย์วิหารพระนิเวศบุรีวัง ก่อสร้างปราการค่าย ทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเข้าพิชิต ตั้งทัพประชิดทิศบุรพา วันรุ่งตะวันพ้นยอดไม้ ทรงยกพลเกรียงไกรโจมตีพร้อมกันบรรลุบุกข้าศึก ศุกร์ที่หกพฤศจิกา วันขึ้นสิบห้าค่ำวันพิชิตชัย ทรงคืนศักดิ์ศรีธรรมรงค์ กู้ชาติอธิปไตยคืนแผ่นดิน
อิฐทุกก้อนของกรุงศรีอยุธยา เจ้าจงช่วยดูแลสืบต่อไป
เจ้าค่ะ คุณลุงเจ้าขา สโหนขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์มิรู้ลืม สโหนกราบคุณลุงเจ้าค่ะ
ว้าว
ขอขอบคุณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เทศบาลพระนครศรีอยุธยา
โอ้โหพี่ก้าดูพูดดิ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเบียร์ทิพย์บริวเวอรี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระมหาอุปราชา สัตวแพทย์หญิงลาดทองแท้มีพันธ์ แสดงเป็นพระสุริโยไทยทรงช้างยุทธหัตถี นายเรียงทองบาทมีพันธ์ แสดงเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงช้างยุทธหัตถี ผู้ฝึกสอนช้าง นายลายทองเหลียงมีพันธ์ หมอช้างชั้นสดำมูลนิธิพระคชบาลพเนียดช้างหลวง ขอขอบคุณสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เข้าร่วม อาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาศิลปะการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ดรสุรชัยสืบบุปผา ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี อาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ พันเอกอิสเรศศิรางาม ผู้อำนวยการกองโรงงานวัตถุระเบิด ศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบกและกำลังพล โรงเรียนบ้านรำไทยกนกนาค ขอขอบคุณนักแสดงสมทบ
อะ ไปเหรอ
นายธัญลักษณ์แสงสว่าง
ไป
รับบทเป็นสมเด็จพระเจ้า